สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พามาเข้าป่าอีกแล้ว วันนี้วันศุกร์เนาะ มาเข้าป่า ใกล้ๆบ้านนะคะ ก็มาดูกันนะว่าจะมีเห็ดไหม นั่นเห็ดอะไรอะ่ะ เห็ดผึ้งน่าจะไม่ขึ้นแล้วมั้ง อันนั้นเห็ดอะไรไม่รู้ เดี๋ยวมาดูกันนะ มิกะเลิกงานมา7 โมงนะคะ ยังไม่ได้นอนเลยนะ บอกว่านอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับ มาค่ะ มาดูกันเนาะ เจอแล้วนะคะ ดอกแรกเห็ดเหลืองค่ะนี่หมิวนะไม่มีถุงมือนะคะ เมื่อวานไปซื้อไปห้างแล้วนะคะ ลืมอ่ะ มาถึงบ้านเฮ้ยลืมซื้อถุงมือ ก็ขออภัยด้วยไม่ได้ใส่นะคะนี่นะ มันปู หาต่อจ้า เฮ้ย เห็ดดำซุปปิโลตุเลยอซุปปิโล นี่นะ เห็ดดำมาก ไม่น่าเชื่อ เห็นไหม นี่ ปีแรกเลยนะคะ ที่เก็บ เห็ดดำ นี่นะคะ นี่ ขึ้นเร็วมากเลยนะปีนี้ ปกติยังไม่ขึ้นนะคะ โอ้ยตื่นเต้น นี่ วันนี้ดีมากฝนไม่ตกนะคะ วันศุกร์เนาะฝนไม่ตก แต่วันเสาร์อ่ะฝนจะตกนะพรุ่งนี้ เหมือนมันกำลังขึ้นเลยนะ เนี่ยเห็นไหม เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง2 ดอกค่ะ <laughs> ตรงนี้นะตอนที่เราเก็บตอนนั้นเนาะเยอะๆนะคะ มีมาดูรอบนี้ ไม่มีแล้ว มันน่าจะไม่ขึ้นแล้วนะ หรือว่ามีคนมาเก็บแล้วหรือเปล่า นี่2 ดอก 3 ดอก สองดอกสามดอกสองดอกสองดอกสามดอกสองดอก ไม่รู้จะได้เยอะไหมนะ ก็ เก็บสะสมไปเรื่อยๆนะ เพิ่งได้แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่นะจ๊ะ มันไม่ขึ้นเยอะแล้วนะคะ ยอมๆอ่ะ นี่ ไป นี่กะ เจอนิดหน่อยนะ
Pitäisikö mennä sinne, siellä on sanottu joskus se kaunis metsä.
เดี๋ยวไว้ไม่นะกะเจ้าตัวเหรอ
En tiedä miten mennä.
นี่ก็เห็ด อันนี้เห็ดอีหยังเนาะ น่าจะไปแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวมาดูเห็ดนี่ หมิวไม่เคยมีเห็ดปลวกเห็ดอะไรเลยนะ เนาะ ไม่เคยได้เลย นี่นะ เจอกันเตรลีแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ ตรงนี้ นู่น มาค่ะมาเก็บกัน โอ้ เดินมา กว่าจะเจออ่ะ เห็นไหมนี่ เป็นดงเลยนะ ดง เห็ดเหลือง มิกะต้าลอนป้าเลียน เรียกมิกะมาแล้วนะคะ <laughs> ให้มาดู เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อน เหมือนมันได้น้ำอ่ะเนาะ แล้วมันก็กำลังขึ้นอ่ะ
Joo.
ก็ตัว
Kyllä.
ละตาละ ขึ้นรา นี่เก็บ เก็บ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  เก็บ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  เก็บเก็บเก็บ กะเก็บเห็ด เก็บเลย เก็บเลยนะจ๊ะ นี่
ครับครับ
นี่อันนี้ดอกใหญ่เลยนะ ถ้ามันขึ้นมันขึ้นแบบ เยอะเลยนะคะ นี่ สามีมาเก็บเห็ด <laughs> นี่นะจ๊ะ ไม่นั่นเลยค่ะ มาค่ะ มาตัดขากันเลย ถ้าใครได้เป็นเพื่อนกันกับหมิวใน Facebook เนาะหมิวแชร์ข่าวนะคะ ที่คนฟินนะคะไปเก็บเห็ดเนาะเห็ดเหลืองนะคะเยอะมากเลยนะคะ ในป่า เขาอยู่ที่ซาบอนฮะ ย่อมาเป็น ซาบอนลินนะคะอะไรสักอย่างนี่แหละจังหวัด เมืองที่ฟินแลนด์นะคะ เยอะมาก จนหมิวบอกมิกาว่าเฮ้ยถ้าฉันเจอเยอะขนาดเนี้ยสงสัยจะได้นอนอยู่ป่าแน่นอนเลยนะคะไอเห็ดเหลืองเห็ดมันปูเนี่ยเยอะมากเลยนะ จน ไม่คิดว่ามันจะเจอเยอะอะไรขนาดนั้นอะข่าวคนฟินเนาะเอาไปข่าวที่ฟินแลนด์นะคะเอาไปลงอะ เฮ้ยมันเยอะมาก ส่งให้มิกะมิกะจนบอกโอ้ my god เยอะจริงเลย อุ้ย เขาก็เก็บเอาไปขายแหละ ได้เยอะขนาดนั้นอะ อันนี้หมิวเก็บไปก็ เอาไปแช่แข็ง ไม่มีถุงมือ ช่วงนี้งานเยอะมากเลยนะคะ ก็อาจจะไม่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เนาะ งานที่เรียนนะคะ งานกลุ่มอะไรเงี้ย เยอะมาก ปวดหัว มีเพื่อนหมิวนะคะ เขาบอกว่าเขาอะอยากย้ายที่เรียนอะคนฟิลิปปินส์นะคะ เขาบอกว่ามันยากสำหรับเขาอะไรเงี้ย คือเขาไม่เข้าใจเวลาคุณครูพูดหรือว่าอะไรเงี้ยนะคะหรือว่าเธอก็เข้าใจนะ ฉันก็ ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่ฉันก็ยังมาเรียนอะไรเงี้ยนะ เขาบอกว่าเขา ไม่เข้าใจ เขาอยากเปลี่ยนสายอาชีพอะไรเงี้ยนะ แต่คุณครูว่าเปลี่ยนไม่ได้ต้อง รอดูไปก่อนนะ หรือว่าเฮ้ย ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกอะไรเงี้ย มาเรียนด้วยกัน เพราะถ้าไปแล้วมิวก็อยู่คนเดียวนะคะ ไม่มีเพื่อน คนต่างด้าว ก็ไม่มีใครแล้วนะคะ ก็มีแค่มิวกับเขานะคะ ที่มาจากเอเชียเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ
Mitäs ne
นี่ มิกะเจอนะคะนี่ สามีเจอเรียกมาเธอ มาเก็บ เห็ดเหลือง เห็ดเหลือง อุ้ย เก็บไปก็กลัวทากไปนะ ว้าว เดี๋ยวดูก่อนว่ามีอีกหรือเปล่านะ หรือเปล่านะ มิกะเป็นคนหานะคะ ให้หมิวเก็บ <laughs> นี่เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่ พรุ่งนี้นะคะ จะเริ่มไปออกกำลังกายแล้วนะ วันเสาร์จะเริ่มไปออกแล้ว เพราะว่าไม่ได้ไปออก2 อาทิตย์ 2 เดือนอะ ไม่ได้ไปออกกำลังกาย พากัน ไขมันอุดตันแล้วนะ นี่นะ ไปค่ะ หาต่อจ้า เจอเห็ดดำนะคะ ซุปไปลงนะเนี่ย มาค่ะ มาเก็บกัน ดู นี่ ดูนะคะ ตรงนี้เนาะ 1 2 3 4 แล้วก็ ตรงนี้ โอ้โห ใหญ่มาก อุ้ย มาค่ะ มาลงมือเก็บกันเลย ขายาวมาก เงา นี่นะคะ เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน แล้วค่อยไปตัดขา นี่ นู่นไง ฝั่งนู้นหนูเจออีกแล้ว หนูเจออีกแล้วนะคะ อุ้ย โทรศัพท์ตก เอาโทรศัพท์มา2เครื่องนะ เพราะว่าไอเนี้ย iPhone อะแบตมันจะหมด เหลือ มีเอามาแค่ 50% เองนะ นี่ เห็ด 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 ขายาวมากเลยนะ เห็นไหม นี่ เห็ดดำเริ่มขึ้นละ นี่เอาไปผัดอร่อยนะ มิกะเดินไปไหนแล้วนะเนี่ย นี่นะคะ ยอ มิกะ เรียก บางคนว่าเฮ้ยเดินเก็บเห็ดทำไมเสียงเหนื่อยจังเลย กว่าจะเจอแต่ละดอกนะคะเพื่อนๆถ้าใครที่ทำคลิปเก็บเห็ดอะจะรู้ว่ามันเหนื่อยมาก เดินโหกว่าจะเจอ แต่ละดอก เหนื่อยมากแล้วป่าฟินแลนด์มันใหญ่มากเลยนะคะ เดินจนทั่วเนาะกว่าจะเจอกว่าจะได้แต่ละคลิปนะคะ มันแบบไม่ได้ง่ายเลยนะ เดินจนขาลากอะ เดินจนเหนื่อย นี่ถ้าได้เยอะแบ่งไปให้เพื่อนกินด้วยนะ ซุปปิโล เห็นเนี่ย อุ้ย ไปค่ะหาต่อจ้า เพื่อนๆค่ะหมิวเจอเห็ดผึ้ง โอ้ยดีใจมากไม่คิดว่ามันจะขึ้นนะคะ โอ้ย ดูนะคะนี่ ป่าเนี้ยเป็นดอกแรกเลยนะคะที่เจอเห็ดผึ้งนะคะ อุ้ยสองดอกหนึ่ง หนึ่งแล้วก็สอง โอ้ my god พระเจ้าจอดมันยอดมาก มาค่ะเพื่อนๆค่ะมาเก็บกันเลย ว้าว ปีนี้ยังไม่ได้เจอแบบเห็ดผึ้งแบบ สุดๆนะคะ นี่ อุ้ยสวยมากเลยเห็นไหม เดี๋ยวดูอีกนะคะว่ามันมีไหม เดี๋ยวดูก่อน ว่ามีอีกหรือเปล่านะ เห็นไหมป่ามันสวยมากเลยนะดูมิกะอยู่ฝั่งนู้น ป่าเนี้ยที่มิวเคยบอกว่า เห็ดผึ้งน่าจะเยอะแต่ตอนที่เรามานะคะมันไม่มีอ่ะ เพราะว่าตอนนั้นมันแห้งมากเลยเนาะ นี่เดี๋ยวมาดูกันนะ มิกะเจอเห็ดนะคะเรียกให้มิวมามิกะตามาเห็ด
Mä yritän just katsoa sitten, että mikä se on.
ดู เยอะมากเห็ดนี้นะคะเห็นไหมเนี่ย
Kuka se
ดูนะคะเพื่อนๆค่ะดูนู่น
kuvitellut?
ตอนนี้มิกะกำลังดูนะคะว่า มันคือเห็ดอะไร มันก็วอยเสือแต่
Katsotaan tämä.
เดี๋ยวจะเก็บให้ดู
Tämä on niin kuin sanotaan, että jos on tämä, niin tämä on niin 300 tosi hyvä.
ตามมาไว้
Erinomainen. Katsotaan vielä.
เดี๋ยวให้มิกะดูอินเทอร์เน็ตก่อนนะคะว่ามันกินได้ไหมแต่มันเยอะมากเลยนะคะ นู่นเห็นไหม เต็มป่าเลยอ่ะ ไปเจออีกแล้วนะคะ เก็บตรงนี้เสร็จแล้วก็ จะไปตัดขากันนะ นี่ เห็ดเหลือง มิกะ เรียกสามีก่อนนะ ป่าเนี้ย ป่าสวยมากเลยนะคะ แต่เห็ดไม่ค่อยมีอ่ะ หนูอยากได้เห็ดผึ้งนะ ปีเนี้ย ไม่มีเห็ดผึ้งให้เก็บเลย <laughs> อุ้ย นี่ ดู มันไม่ได้ขึ้นแบบเยอะนะ ไอเห็ดเหลืองนะคะ มันขึ้นแบบเป็นหย่อมๆ นี่นะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาตัดขากันเนาะ นี่เห็ดผึ้งที่ได้มา ได้มา2ดอก โอ้ย แต่สวยงามมากเลยนะ นะจ๊ะ เกือบเหยียบแล้วเมื่อกี้ นี่ เกือบเหยียบแล้ว เดี๋ยวดูก่อนว่าเจออีกไหม เดินหาดูก่อนนะคะ น้ำมูกไหล เพราะว่ามันเริ่มหนาวแล้วเนาะ อากาศช่วงนี้นะคะ ก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ ก็ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเด้อเพื่อนๆ มิซา ยอมาเมนสิ มาตัดขากันนะคะ มิกาบอกว่าเจอเห็ดเหลืองอีกนะคะ เดี๋ยวมิต้องไป เก็บแล้วฝั่งโน้น ไม่รู้ว่าจริงไหม ได้ยินว่าเออเนี่ย ตรงนี้นะ <laughs> อยู่ติดถนนนะคะ ป่าเนี้ย แต่มันติดบ้านนะ ก็ไม่ได้ไปไกลเหมือน ที่ไปเก็บรอบที่แล้ว คลิปรอบที่แล้วนะคะ นั่นขับรถไปไกลนิดนึง มันก็อยู่เมืองมัสกูนั่นแหละ แต่มันก็ต้องขับไปอ่ะ ขับรถไปประมาณ 20 นาทีนะ แต่ป่าเนี่ยมันติดบ้าน แน่นมากเลยอะ แน่นมากเวอร์ โห ขาวจั๊วะเลย ขาวจั๊วะเลย กลืนน้ำลาย เนี่ยมันอยากได้แบบไอเห็ดผึ้งประมาณนี้นะคะ อร่อย นี่ แต่มันไม่มีอ่ะ ปีนี้ได้น้อยมาก ไปจ้ะ หาต่อจ้า มีกะนำทางนะคะ หาเห็ด บอกว่าเจอเห็ด ไหน โอ้โห โห ดงเห็ดเหลืองนะคะ นี่ สามีพามา เจอดงเห็ด นี่นะคะ เต็มป่าเลยนะคะ มาเก็บกัน เยอะมาก ดู มีแต่ดอกงามๆเลยอะ นี่ เก็บมันมือมากค่ะ อุ้ย มีแต่ดอกสวยๆเลย อุ้ย ดูอันนี้กระโตไหมกะ
Iso.
เดี๋ยว เอแต่ละเวปู สารกาเก็บเปียเอแต่ละเวปู
Otetaan pieniä täältä, sä voit ottaa isoja.
อุ้ย มิวบอกมิกะว่าไม่ต้องเก็บ เดี๋ยวมิวเก็บเองค่ะ นี่ กล้องสั่นขออภัยเด้อเพื่อนๆค่ะ หมดแล้วเหรอ กระตาละ โย โน นี่นะคะ มาเดิมช่วยเก็บเห็ด มาเดิมมาอยู่แบบประเสริฐประเสริฐเจริญนะ มือไหนวินโดกรมสละ ดูนะคะ มันอยู่ใต้มอสเนาะ เงี้ยว เงี้ยว นอนหดอยู่อะปึ๊บ นี่ ดูก่อน เห็ดบ้านเขาเยอะมาก หมดแล้วเหรอ
Joo, ei nyt sitten enempää, nyt tässä kaksi.
เดี๋ยว นี่ สามีนำโชคนะคะ พามาเจอ ดงเห็ด <laughs> ดงเห็ดเหลือง นี่ มิวจะบอกเขาเสมอนะว่าเธอถ้าเจอบอกฉันนะ เพราะว่ามิวจะมาเก็บไง นี่นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะเจออีกไหม นี่ไง นี่ เพราะว่ามิวไม่อยากให้เขานั่งลุกนั่งเนาะ เพราะว่าปวดหลังไง มิวว่าเธอไม่ต้องเก็บหรอก เดี๋ยวฉันจัดการเองนะ <laughs> บอกว่าไม่ต้องเก็บ เดี๋ยวฉันจะจัดการเอง นี่ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ คือเห็ดที่เก็บเมื่อกี้นะคะ นี่ โห ถ่ายตรงแดดนะคะ สีสวยมาก ที่สามีนะคะ พา เดินมาเจอนะคะ ขุมทรัพย์นะคะ ทองคำ มาจากมาตัดขากัน วันนี้ได้แต่เห็ดเหลืองเลย อุ้ย ฝรั่งเขาทำมีดนะคะ เห็นไหม มันตัดหาตัวเองเนาะแบบเนี้ย <laughs> เฮ้ย อันนี้สวยมากเลย ดูนะคะ สวยสวย ขายาวมากเลย ได้รอบนี้ มีแต่ขางามๆเลยอะ มันได้น้ำไง อุดมสมบูรณ์ อุ๊ย ยุง น้ำมูกไหล อากาศหนาวแล้วนะเนี่ย มีแต่งานเยอะมากเลย งานกลุ่มอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ใช่งานกลุ่ม มีทั้งงานกลุ่มแล้วก็งานเดี่ยวนะ ต้องไปพูดนำเสนอหน้าชั้นเรียนอะ เหมือนเขาไม่ได้ให้เวลาเยอะนะคะ ทำงานกลุ่มนะ สมมุติว่า เรียนวันนี้ใช่ไหม ตอนช่วงเช้าก็ต้องทำให้เสร็จนะคะ วันนี้ แล้วก็อาทิตย์หน้า ถ้ามี ชั่วโมงของครูนี้ก็ต้องไป present งาน ไม่ได้ให้เวลาแบบเฮ้ย PowerPoint เนี่ยทำอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์นะคะ อันนี้ทำแป๊บเดียว แต่ไม่ได้ข้อมูลเยอะนะคะ แค่ประมาณ 2-3 สไลด์อะไรเงี้ย เราก็ไป present แล้วนะคะ หน้าห้องอะไรเงี้ย ส่วนมากเขาจะแบบ พูดคุยกันแสดงความ คิดเห็นแสดง พูดคุยกันแนะนำว่าเป็นอย่างงู้นอย่างงี้อะไรนะคะ ไปค่ะ หาต่อจ้า